Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์วิสนภูคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณ How to Fighter คุณชนานันท์คุณสิทธิโชค คุณ Black Cat Slider คุณดาร์คโคไลซอน คุณสัตสินิพา คุณแวมไพร์ไอเอ็กคุณปกป้อง คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน และคุณนภัสมากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel นะครับในคลิป อี พี วันนี้กลับมาอีกแล้วกับการเปิดนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนะครับก่อนอื่นก่อนขออนุญาตแจ้งก่อนเลยนะครับผมคลิปเปิดเรายังมีคลิป deck profile ของการ์ดในชุดนี้มีให้ดูแน่นอนนะครับมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบน่าจะมีแบบ no วี อาร์ ด้วย แล้วก็สุดท้ายคือคลิป Battle ขออนุญาตเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดนะครับเราเคยแจ้งไปทางช่องเราแล้วเนาะนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ยังสถานการณ์แบบถ่ายเนี่ยยังถ่ายกันลำบากอยู่นะครับแต่ยังไงเราก็ยังทำคอนเทนต์เหมือนเดิมครับอ่ะโอเค อันนี้เพิ่งออกกันสดๆร้อนๆเลยครับชุด VBT ศูนย์ สอง นะครับโดยมันก็มีเป็นสองขีดขีดหนึ่งกับขีดสองครับนะก็กล่องหนึ่งราคาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเผื่อมีน้องๆมาถามนะนะครับกล่องนี้นะครับผมถ้าดูจากข้างหลังเนี่ยจะบอกเลยว่ามี Shadow Paladin สิบหกใบ Pale Moon ยี่สิบสาม ใบครับซึ่งมันเป็นแค่ขีดหนึ่งเท่านั้นนะครับนะก็ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับโอเคนะใครอยากได้นี่สามารถสั่งที่เพจ TRAP Shop นะครับผมเรามีขายนะครับนะโอเคปึ๊บเปิดมาครับอันนี้จะไม่มีสนามให้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น booster ออกมาอย่างเช่นเคยครับไอ seal สีชมพูเนี่ยถ้ามาปุ๊บนะครับแล้วยังไม่ถูกแกะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับพอเราแกะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแกะให้ดูหน้ากล้องเลย ถึงจะแกะยากสักหน่อยก็เถอะปุ๊บอ่านี่เห็นไหมมันจะเป็นคำว่า open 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 รัวๆเลยนะครับโอเคทิ้งไปก่อนแล้วก็มีเส้นขั้นสองเส้นเอาออกมาครับ ข้างหลังก็จะมีของสุ่มนะครับผมนะซึ่ง ตัวของของสุ่มเนี่ย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไร ของสุ่มเราเป็นเชี่ยโอ้เป็น วี อาร์ ครับฟอยนะครับผมนะแต่ไม่ full art นะเป็นฟอยธรรมดานะครับนะนี่ของ Pale Moon ครับโอเคมาดูของในกล่องกันนิดนึงครับว่ามีอะไรบ้างหน้ากล่องก็จะให้มาเป็นของ Shadow นะครับอ่าก็จะมี วี อาร์ Triple นะครับ นะไล่ไปเดี๋ยว skill นี่เดี๋ยวจะรีวิวในท้ายคลิปนี้นะครับอย่าลืมดูกันนะครับผม อ่าก็จะมีของจะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลยนะครับจะเป็นของสอง clan นี้อย่างเดียวอ่ะปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ โอเค ก็ถือว่าให้มี trigger มี gift มาด้วยนะครับกล่องนี้มี gift ไปสามใบและการ์ดแก้ก็ยังมีอยู่อีกนะครับซึ่งไม่รู้ให้มาทำไมอีกแล้วเยอะแยะไปหมดโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในรีวิว skill ต่างๆของการ์ดในชุดนี้กันเลยครับผม
มารีวิว skill กันเลยนะครับผมสำหรับ บี ที ศูนย์ สอง หนึ่งนะนะครับ clan แรกขอรีวิวเป็น Pale Moon นะครับผมโดย Pale Moon เนี่ยก็จะมี trigger มาให้นะครับอย่างที่เห็นเลยก็จะมี heal trigger นะครับ front trigger นะ front trigger ก็จะมีให้สองแบบด้วยจะมีตัวตลกกับไอตัวเด็กผู้หญิงนะครับผมนะมันโฟกัสไหมเนี่ยโอเคอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็จะมีในส่วนของ อ่า draw trigger อ่ะแล้วก็จะมี critical นะครับ เป็นตัวตลกอ่ะขอวางคู่กันเลยแล้วกัน ให้มาอีก สอง แบบเนาะทั้งหมดนี้จะไม่มีเทคครับนะก็จะเป็น front สอง front สองอ่า front สอง cri สอง draw ก็จะมีสองนะครับ แล้วก็ heal มีหนึ่งนะแล้วก็ draw อีกอันหนึ่งก็คือ draw พี จี นั่นเองเนาะก็ skill ไม่มีอะไรมากก็เหมือนเดิมครับ เอามาป้องกันทิ้งมือหนึ่งนะครับ ไม่ฮิตโอเค ตัวเริ่มครับ ride ทับจั่วหนึ่งโอเคอันนี้ข้ามไปเลยเพราะว่า text มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มาที่เกรดหนึ่งกันนะครับ เกรดหนึ่งใบแรกครับ กับตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมพัตเตอร์คาคาเด็กนะครับ มี text active ในช่อง rear guard rest unit นี้ soul charge หนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวช่วยชาร์จเนาะลงมาก็จับ rest แล้วก็ soul charge หนึ่งนะครับ ตัวต่อมาครับเกรดหนึ่งใบนี้เป็นวานิลานะครับ ยืน เก้าพัน ก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ของพวก front นะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวยืน เก้าพัน ออกมา ก็ปกติอยู่แล้ว ตัวต่อมาครับ ใบนี้เป็น พี จี เกรดหนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นแค่ พี จี นะครับ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษ ต่อมาครับเพอร์อ่า Midnight Bunny นะครับผม ตัวนี้มีมีความสามารถ สอง อย่าง อันแรกเป็น auto เมื่อ unit นี้ boost นะครับในในช่อง rear guard นะ เมื่อ unit นี้ boost soul charge หนึ่งและมีเทคหนึ่งเป็น text auto เหมือนกัน ในช่อง rear guard เมื่อการโจมตีที่ unit นี้ boost hit counter blast หนึ่งอ่านำนำ unit นี้เข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็ call การ์ด call call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งจาก soul คุณลงช่อง rear guard ก็มันไว้กัน call ตัวเองแล้วก็ call ตัวอื่นที่ไว้ทำ loop นะครับผมนะซึ่งก็ถือว่าดีนะ มันสำหรับ Accel เนี่ย อย่างน้อยๆอ่ะมันมีช่องมันก็กระโดดลงช่องได้นะครับ โอเค เกรดหนึ่งใบต่อมาครับ ใบนี้ อันนี้จะชื่อว่า uh, Starting Presenter นะครับ มีสองเทคเหมือนกัน มีเทคอันแรกเป็น auto ในช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อลงมาในสนาม soul charge หนึ่งและมีเทคหนึ่งเป็น text auto เหมือนกัน เมื่อถูก ride ทับนะผมนำการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul อ่าการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้วก็ soul charge หนึ่งคุณสามคุณสามารถ call การ์ดที่ถูก soul charge ลงช่อง rear guard ได้ อันนี้ก็เหมือนแลกกันนะครับ ถ้าถูก ride ทับเสร็จปุ๊บก็เอาการ์ดจากในมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้วก็เอาการ์ดที่ถูก soul charge กระโดดออกมาแทนได้นะครับ สมมติว่ามือแย่หรือต้องการมีตัวที่ต้องการให้มันเข้าไปอยู่ใน soul ตัวนี้ก็ช่วยได้เนาะเพราะมันขึ้นมือมาแล้ว โอเค ตัวต่อมาครับเกรดหนึ่งอยู่ก็ Purple Thai Princess นะครับ มีเทคเดียว เป็น text auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่องอ่าเมื่อเมื่อ unit นี้เข้าสู่ soul จากช่อง rear guard ก็คือต้องถูกอะไรดูดเข้าไปสักอย่างหนึ่ง soul charge หนึ่งครับ แล้วก็อ่า soul charge หนึ่ง Purple Thai Princess มันบอกว่าไงจะ soul charge Purple call การ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard นะครับ มันบอกให้ soul charge ตัวมันเองด้วยเหรอ soul charge Purple Purple Thai Princess อันนี้คืออันนี้ไม่แน่ใจ skill นะ แต่ถ้าถ้าอ่านคือประมาณว่าถ้าอ่าถ้ามันเข้าเข้าสู่ soul จากช่อง rear guard soul charge หนึ่งการ์ดที่เป็นตัวมันเหรอ ถ้า unit นี้ถูกเข้าสู่ soul จากช่อง rear guard แล้วก็ call การ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard แทนตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวสลับ soul ออกมานะครับนะแต่ต้อง soul charge เป็นตัวมันเอง อันนี้เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีในคลิปไอ้นี่เนาะนะครับนะอันนี้มันเขียนแล้วมันอ่านแล้วมันงงๆพอสมควร โอเค ใบต่อมาครับเป็นเกรดสองแล้ว เกรดสองนะครับผมกับ Dancing นะครับ Night Dancer มี text เดียว auto ในช่อง rear guard เมื่อจบ turn คุณ ถ้าการ์ดใน damage zone คุณไม่มีการ์ดที่หงายหน้าอยู่นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul หงาย dam หนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวช่วยหงาย dam ของเพลมูนเอออีกน่าใช้นะ ใช้ง่ายอยู่นะครับ ใบต่อมาเกรดสองอ่า อานาลัสนะครับมีแทมเมอร์บีเทมเมอร์มี text auto ในช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard นำ rear guard ใบอื่นคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul คุณ unit นี้บวก สามพัน จนจบการต่อสู้ อ๋อ ก็ตี van ปุ๊บ ดูดเข้า rear นะครับ บวกพลัง เอ้ย ไม่แย่ ก็ combo กับ Purple ได้ ตัวต่อมาครับ เกรดสองอยู่ ก็มีอ่า Magic Magical Box Magical Box Trimmer นะครับ มีสอง text text แรก auto ในช่อง vanguard ครับ เมื่อ unit ของคู่แข่งถูกอ่าเมื่อ unit ของคู่แข่งโจมตี hit unit นี้อ่ะก็คือมันต้องโดนโจมตี counter blast สองทิ้งการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ call การ์ดจากใน soul คุณไม่เกินห้าใบลงช่อง rear guard คือมึงจะเติม soul เร็วๆ แล้วก็ call รัวๆเลยเหรอ ต้นเกมเลย เพราะว่าบอกว่าเมื่อ unit ของคู่แข่งโจมตี hit unit นี้ ก็แสดงว่าตัวมันเป็น van และตัวมันต้องโดนตีนะครับ มันเอามากัน van ว่าช่วงเกรดสอง van อาจจะไม่โดนตีอะไรอย่างนี้มี text นึงเป็น text con ครับ ในช่อง rear guard ใน turn คุณถ้ามีตัวมันเองอยู่ใน soul unit นี้บวก สามพัน ก็คือเล่นกับตัวมันเยอะๆนั่นแหละนะครับ ยิ่งมีตัวมันเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่ง ทำให้ตัวมันเองเล่นง่าย ต่อมา Nitro Jugger ครับ มี text auto ในช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนามดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul และนำการ์ดหนึ่งใบนะครับ ใบนั้นไปวางไว้ใต้กองการ์ดคุณกันนี้ก็เหมือนเหมือนตัว soul charge นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเปิด สอง เลือก หนึ่ง เข้า soul ได้ ต่อมา Jumping Jill นะครับนะ Jumping Jill มี text เดียว auto ในช่อง rear guard เมื่อนี้ เมื่อมันลงสนามจาก soul นะครับนำ rear guard ใบอื่นหนึ่งใบ เข้าสู่ soul คุณ call การ์ด ที่ไม่ใช่เกรดสองจาก soul คุณหนึ่งใบ ลงช่อง rear guard ในแถวหลังนะครับ ก็ตัวนี้เทคคล้ายๆตัว Midnight Bunny นิดนึงนะ นะแต่ว่ามันต้องถูกกระโดดออกมาแล้วมันก็จะเอาหนึ่งตัวเข้าแล้วมันก็จะกระโดดต่อให้นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นเกรดสามและตัวนี้ไม่มี Imaginary Gift นะ คอคอคอมี คอมิคาลิตี้นะครับคิเมล่าถ้าอ่านชื่อตะบุกตะกาขออภัยคือหัวกับหางแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้วทุกวันนี้ นี่ text auto ในช่อง rear guard เมื่อเมื่อ unit นี้โจมตี soul charge หนึ่ง นำ rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul unit นี้บวกห้าพัน จนจบการต่อสู้ถ้าคุณ ยังไม่เคยหงาย dam ใน turn นี้จะได้หงาย dam หนึ่งด้วยโอเคก็เป็นการ์ดเออก็ดีนะเอามาเล่นง่ายเพราะมันก็ยังไม่มีตัวอื่นหงาย dam อยู่ดีตัวต่อมาครับ อา Artillery Man นะครับมีสาม text text แรก Continue ในช่อง van ช่อง rear ใน turn คุณ unit บวก สามพัน ตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใน soul คุณ text ที่สองเป็น text active ในช่อง van ช่อง rear เหมือนกัน one per turn นำการ์ดจากบนมือคุณสองใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบอู้เทคตัวนี้ดีนะเนี่ย text อันที่สามเป็น text auto ในช่อง van ช่อง rear เหมือนกันนะครับ เมื่อโจมตีฮิตคุณสามารถหงาย dam หนึ่งถ้าคุณ อ่าไม่ทำ ถ้าคุณไม่ทำนำการ์ดใน soul ของคุณทั้งหมดลง drop soul นะครับ อ๋อเมื่อโจมตีคุณต้องหงาย dam ถ้าคุณไม่ทำโดนทิ้ง soul ด้วยโอ้บังคับให้หงาย dam กันชัดๆนะครับโอเคตัวต่อมาครับใกล้ตัวสุดท้ายแล้วกับอลิส อลิสนะครับในแม่ draw อลิสมีสอง text text แรกเป็น auto ในช่อง vanguard เมื่อลงสนาม call เผ่าเวคเคอร์ดอยนะครับจาก soul คุณไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard และ unit นั้นบวก ห้าพัน จนจบ turn อันนี้เล่นกับเวคเคอร์ดอยเวคเคอร์ดอยก็เป็นเผ่านะต้องดูจากข้างล่างตรงเนี้ยนะครับใต้ clan เนี่ยมันจะเป็นเผ่าเวคเคอร์ดอยนะครับและมี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนำ unit นี้เข้าสู่ soul call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสามจาก soul คุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard นะครับอันนี้ก็ใช้ได้จริงๆนี่ถ้าใครเล่นพรีเมียมเนี่ยไปเล่นกับของเก่าสบายเลยนะสุดท้าย วี อาร์ ครับ วี อาร์ กับ Golden Beast Tamer มีสอง text text แรกเป็น text Continue ในช่อง van ใน turn คุณ ถ้าคุณมี unit ห้าใบหรือมากกว่า unit แถวหน้าทั้งหมดจะบวกใบละ สามพัน แล้วก็มี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง van เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่งนำการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul call การ์ดจาก soul คุณไม่เกินสองใบลงช่อง rear guard โอ้โห เมื่อตีได้อีกสองตัว โอเคเพลมูนก็จะเห็นว่าหลักๆก็จะเป็นกับตัวเติมสนามรัวๆเลยนะครับนะถือว่า work เลย work อยู่ทีเดียวนะครับเป็น Accel ที่เติมสนามได้แน่นๆเลยอ่ะมากันที่ clan ต่อไปครับ clan ต่อมาคือ Shadow Paladin ครับมีเกรดศูนย์หรือ trigger มาให้ใบเดียวก็คือ Draw พี จี นะสำหรับตัวเริ่มมันอยู่ใน ที ดี นะครับต้องซื้อ ที ดี เท่านั้นมาที่เกรดหนึ่งครับใบแรก เกรดหนึ่งจะมีอ่า Nightmare Panther นะครับ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนามนำการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop soul คุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul unit นี้บวก สามพันจนจบ turn ใบนี้ไว้เก็บของเข้าสู่ soul ไว้เติม soul นั่นแหละนะครับ clan ไหนที่ต้องการเล่นกับ soul ตัวนี้จะช่วยได้ ตัวต่อมาครับเป็นเกรดหนึ่งอยู่กับ Abyss Luther มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul soul blast หนึ่ง call การ์ดเกรดศูนย์จากบนมือหนึ่งใบลงช่อง rear guard จั่วหนึ่งอันนี้บังคับให้เรา call เกรดศูนย์เพื่อได้จั่ว ถ้าใครอ่าจริงๆ ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่ค่อยจำเป็นแต่ว่ามันก็โอเคแหละไว้เปลี่ยนมือนะครับนะ ถ้ามันมีเกรดศูนย์ดีๆในอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นแบบเกรดศูนย์โอเคใบต่อมา Invert Falcon นะครับ Invest Falcon มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ boost อ่าถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าใบอื่นอยู่นะอยู่นะครับ คุณสามารถทำให้ unit นี้บวก ห้าพันอ่านั้นบวก ห้าพัน ถ้าอะไรนะ นั้นได้ถ้าทำ retire unit นี้เมื่อจบการต่อสู้นั้น อ๋อ ก็เมื่อมันถ้ามันมีเกรดหนึ่งหรือใบหรือต่ำกว่าใบอื่นในสนาม ก็สั่งให้มัน boost เป็นบวกห้าพัน boost เป็นหมื่นสามได้จบจบการต่อสู้ก็ตายนะครับ นกตาย โอเค ตัวต่อมาครับ Buster Dagger นะครับนะก็มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตี hit vanguard หรือการโจมตีที่ boost hit vanguard นำ unit นี้เข้าสู่ soul คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบนะครับ คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเอง retire หนึ่งใบ ก็ถ้าตี hit หรือ boost hit ก็ตาม ตัวมันเองก็จะหายไปแล้วก็จะได้ยิงแทนก็แลกกันแหละนะครับ ใบต่อมาใบนี้โอ้โห บอกเลยได้ใช้ยาวๆ มีโอกาสโดนแบนเมื่อ patch หลังๆมามากกับแม่มดกะโหลกเนบาน มี text active ในช่องแวนอาในช่อง rear guard rest ตัวมันเอง ค้นหาการ์ดที่พลัง ห้าพัน จากกองการ์ดคุณไม่เกิน หนึ่ง ใบลงช่อง rear guard นะครับ ที่ไม่มี unit อยู่ และสลับกองการ์ดคุณความสามารถนี้สามารถใช้งานจากชื่อเดียวกันได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ rest ตัวมัน มันก็จะเรียกตัวที่มีพลัง ห้าพัน ออกมา หลักๆเขาก็จะเรียกตัวมันเองนะแล้วก็ความสามารถนี้ใช้ได้แค่ทั้ง turn เลยอะชื่อเหมือนกันสมมุติมีเนมานสามใบก็มีเนมานสองใบก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ใบต่อมาใบนี้จำได้เป็นตัวหงาย dam ด้วย กับนักปราชญ์ดำซาลอนมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ลงสนามด้วยด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ soul charge หนึ่งหงาย dam หนึ่ง unit นี้บวก สามพันจะจบ turn อันนี้ก็ต้องถูกเรียกมาเนาะน่าจะใช้กับตัว Dark Detector หน้ากล่อง ที ดี ก็จะเรียกมาได้จริงๆ ในนี้ก็น่าจะมีตัวเรียกมาได้เหมือนกันนะครับ มาที่เกรดสองครับใบแรก เกรดสองใบแรกจอมเวทแห่งการทำลายล้างไล F นะครับมี text continue ในช่อง rear guard ถ้าคุณมี rear guard ห้าใบ unit นี้ไม่สามารถถูกโจมตีได้ อีกแล้วเหรอรอยอนก็มีชาโดก็มีเหรอ เทคอย่างนี้ โอเคต่อมาเกรดสองครับผมใบต่อมากับอัศวินแห่งความโลภนะครับผมคาสบาทมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตี vanguard unit นี้จะบวก สามพัน ตามจำนวน rear guard คุณที่มากกว่า rear guard คู่แข่ง คู่แข่งจนจบการต่อสู้มันบอกว่าถ้าคุณมี rear guard ห้าใบคู่แข่งมี rear guard สองใบก็จะบวก สามพัน ก็คือถ้าเรามี rear guard มากกว่าเท่าไหร่ก็จะบวกตามช่องว่างตรงนั้นตัวละพันนั่นเองแค่นั้นแหละ อ่ะ ไกลต่อมาครับเกรดสองเหมือนเดิม กับอัศวินแห่งความสันโดษนะครับ โอ เอ็น Good มี text continue ช่อง rear guard ใน turn คุณถ้าอยู่ถ้าคุณไม่มี rear guard ใบอื่น unit นี้บวกหมื่นอ๋อก็คือเดียวดายในถ่องเลแล้วก็พลังจะแรง โอเค ใบต่อมา ใบนี้อ่า Clerk Lancer มี text continue ถ้า ถ้าคุณจะ call การ์ดใบ ใบนี้จากบนมือ ต้อง call ลงช่อง rear guard ที่มี unit อยู่เท่านั้นอ๋อต้องลงทับหัวนั้นอย่างเช่นถ้าสมมุติเราจะ call การ์ดไอ้เจ้าการ์ดใบเนี้ยถ้าช่องนี้มันเป็นช่อง rear guard ที่มีตัวอยู่ต้อง call ทับเท่านั้นนะครับไม่งั้นจะ call ไม่ได้โอเค ก็มีเทคนึงเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนามครับ soul soul charge หนึ่งอยู่ในบวกหมื่นจนจบการต่อสู้ถ้า damage ของคุณไม่มี damage ที่หงายหน้าอยู่อ่าจะได้หงาย dam หนึ่งด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็คือต้องถูกกระโดดทับต้องกระโดดทับหัวคนอื่นอย่างเดียวต่อมาครับ Blaster Rapier มีสอง text text แรกเป็น auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า คุณมีคำถ้าคุณมีคำว่า Blaster ในชื่อเกรดสามหรือมากกว่า unit นี้บวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้นะครับและมี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard counter blast หนึ่ง คู่แข่งเลือกอ่า rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ retire อ่า unit นั้นใบนี้ก็เป็นใบยิงเหมือนกัน counter blast หนึ่งยิงนะครับแล้วก็ถ้าเล่นกับ Blaster ก็บวก ห้าพัน ด้วยอันนี้สาย Blaster ล้วนน่าจะชอบ โอเคต่อมาเป็นตัวหน้ากล่องครับ ตัวหน้ากล่องกับ สตรีแห่ง ความมืดนะครับมาฮาตัวนี้มี text active ในช่อง van ช่อง rear once per turn counter blast หนึ่ง call การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่านะครับหนึ่งใบ จากกองการ์ดได้จากมือคุณขออภัย call การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งใบนะครับจากมือคุณลงช่อง rear guard จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้ว unit นี้บวก ห้าพันจนจบ turn ถามว่าทำไมต้องใช้เทคตัวนี้คือเจ้าเทคตัวนี้ถ้าเราอ่านกันดีๆก็คือเอามาเล่นกับไอตัวซาลอนนั่นแหละนะครับนะซาลอนก็ลงมาหงาย dam คืนก็เท่ากับว่าลงลงฟรีได้ชาร์จแล้วก็ได้จั่วหนึ่งแล้วก็บวกพลังนะครับแค่นั้นเอง ถือว่าดีนะเกรดสามครับใบแรกตัวนี้ไม่มี gift ไม่มีอะไรเลย นะครับอัศวินแห่งความร้อนแรงโอลิกมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard unit บวก สามพัน ตามจำนวน การ์ดที่จำจำนวน rear guard ของคุณที่มากกว่า rear guard ของคู่แข่งจนจบการต่อสู้นะครับ อันนี้ก็เทคเหมือนเกรดสองนั่นแหละ ถ้าตัวมีช่องว่างเท่าไหร่ก็ตามนั้น โอเค ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นตัวของเกรดสามอีกใบหนึ่ง อันนี้จะเป็นใบรอง อันนี้มี gift นะ เป็น X เป็น X R Force มีนักเวทแห่งความมืดอ่า Black M Car นะครับ Black Ham Car มี text active ในช่อง van ช่อง rear ครับ Once per turn soul blast หนึ่งดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard หรือส่งการ์ดใบนั้นลง drop zone นะครับ ถ้าคุณ call unit นี้จะบวก ห้าพัน จนจบ turn และเมื่อจบ turn นั้น retire unit นั้น โอเค ก็ soul blast ลงเมื่อลงอ่าไม่ต้องลง van ลง rear คือจะอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ van หรืออยู่ rear ก็ได้ soul blast หนึ่งเปิดการ์ด top deck call ลง rear guard ถ้าเรา call เราก็จะได้ไอตัวมันก็จะบวก ห้าพัน ถ้าเราไม่ call ก็ให้โยนทิ้งไปเลย แต่ถ้า call ปุ๊บไอใบที่ถูก call ก็อยู่มีอายุแค่ turn เดียวแล้วก็ตายจบ สุดท้ายครับ กับ Phantom Buster Dragon มีสอง text text แรกเป็น Active ในช่อง Vanguard Counter Blast หนึ่ง retire rear guard สามใบ คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเอง สาม ใบนะครับ retire unit เหล่านั้นอ่า unit นี้บวก หมื่นห้าพัน บวกหนึ่งคิก็เขาหนึ่งกิน สาม ฝั่งตรงข้ามก็ต้องยิง สาม ตัวเหมือนกัน แต่ว่าเราจะบวก หมื่นห้าพัน บวกหนึ่งคิแล้วก็มีอีก text หนึ่งเป็น text active ในช่อง Vanguard once per turn อ่าถ้าใน damage zone คุณมี สี่ ใบ หรือต่ำกว่า และ rear guard ของคุณมีศูนย์ใบก็คือไม่มี rear เลย soul blast หนึ่งการ์ดเกรดสามสร้างความเสียหายให้ vanguard คู่แข่งหนึ่ง damage ก็คือถ้าเรา rear หมด มันเป็น active นะ ถ้าเรา rear หมดฝั่งตรงข้ามมี สี่ dam หรือต่ำกว่า ก็คือเราสามารถยิงขึ้น ห้า dam ได้เลย แต่ว่าไอ้เทคเนี้ยมันจะใช้ตอนที่แบบว่าใช้เทคบนก่อน อ่ะ counter blast หนึ่งกิน สาม แล้วก็ให้สนามมันโล่งไปเลย พอสนามมันโล่งเสร็จปุ๊บ ก็จะเอาเทคตัวเนี้ยกดเทคล่างนะครับ ก็สั่งให้มันยิง dam ไปเลย ง่ายดีนะ แต่ว่ามันต้องเหมือน ride ทับสามไปเรื่อยๆ เก่งนะจริงๆ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับนะยังไงก็รอดู deck profile แต่ battle อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าอาจจะต้องแบบรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยถ่าย battle นะครับผมชอบก็กดไลค์ติดตามก็กด subscribe อยู่ข้างล่างนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของเราครับเราลงคลิปทุกวันตอนห้าโมงเย็นนะครับผมอยากสนับสนุนเราเพียงเดือน สามสิบห้า บาทครับสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับฝากร้านเราด้วยใครอยากได้สินค้านะครับ vbt ศูนย์ สอง แบบนี้สามารถสั่งได้เพจ TRAP Shop ลิงก์ใน description ข้างล่างเลยฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ